ดึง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 
มันก็เป็นผู้แพ้ที่ยังสูงสุดในฝูง
หอมชนะ
เสร็จแล้ว
หอมชนะอีกไหมเนี่ย
นะชนะ
ใช่เปล่า
นี่ไง
ไม่ใช่ความเมาเหรอ
ความเมาอะไรล่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เออหนูเหลือตั้งเยอะเลยข้าวหอม
มันมีด้วยของ
มาจ้าทำโทษไง เอาไหมเอาไหม
โอ้ยข้าวหอม
ทำไมข้าวหอมช้าจังเลยอ่ะ
มันอาจดูไม่ดีในกลุ่มชิมแปนซีตัวผู้
เอามันจะ เอาใหม่
แต่ในหมู่ตัวเมียกลับเป็นสิ่งโปรดกันได้
แล้วแล้ว
มาค่ะ
เอายัง
แล้ว
หมดยางข้าวหอม
ตัวเมียหลายตัว
เอายัง
อืม
ที่เมียแคท
อุ้ย
นับดิ
ที่หนุ่มกว่า
เพื่อน
one two three
one two three let's go ดึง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 ข้าวหอมไม่ยอม
เอาเร็วๆข้าวหอมชักช้าอีกแล้ว
ข้าวหอม ว่าจะเต้นนั่นแหละแพ้แน่ๆเลยจานนี้
อย่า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 
อย่ามาจิ้มของฉันดิ เธอก็จิ้มของเธอไป
ชอบหลบรางวัล
เอ๊ะ
ชนะแล้ว เย้เอาโอเค โอเค ดี
ข้าวหอมแพ้ตลอดเลยข้าวหอม
ข้าวหอมทำไมไม่ชนะนะเลยอะ
ต้องการให้มัน
อะไร
ประหยัด
กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
ลองไอรอนแมน
ข้าวหอมทำไมแพ้อะ
ไอลองไอรอนแมนเลย
เนี่ยเนี่ยอยู่ในถุงถุงดำขาวๆน่ะ
อ้าวไหนบอกว่าจะไปน้ำตกทำไมไม่ไป เจไม่ไปหรอ
ดำไปดูไหนอ่ะไม่เห็น
เนี่ยเนี่ย
นี่อาจเป็นวันโชคดีของมัน
ข้าวหอม
ถุงขาวๆนั่นแหละน่ะสายเขียวๆอ่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละพลังพลัง
คืออะไรอ่ะ
พลังเขาแหละ
ตกลงเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง
ในทะเลทรายคาลาฮารีที่แอฟริกาใต้
ผู้หญิง
ทำไมผู้หญิงใส่ซูเปอร์แมน
รุนแรงสำหรับ
หาอยากใส่ที่ในแมนโนเบนดีใจ
เมียแคทอยู่กันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่
เบียร์แคท
และมีความเสมอภาคในสมาชิกทุกตัว
ตกใจ ตกใจตัวเอง
แต่เมื่อมีเมียแคทอยู่รวมกันหลายตัว
ว้า
ความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดต้องมีเพื่อควบคุมฝูง
สีถูกจ้า
ตัวเมียนี้เป็นหัวหน้า ซึ่งมักเรียกว่าราชินี
ดีใจนะ
มันเป็นตัวเดียวที่ขยาย
ข้าวหอมไม่ทำการบ้านล่ะ
โคโลนีนี้
อุ้ย
เมียแคท
ทำการบ้านเสร็จยัง
เหมาะ
เลือกอะ
ภาพผู้
แข็งอะ
ที่กว่า
อืมยังไม่
เอานี้ไปอันนี้ไป
เหลือ
ครั้งสม
อันนี้ไป
อำนาจ
เอาอันนี้ไป
ทดลอง
ไม่เอาอันนี้ไปเลย
ทำไมพูดไม่พอเลยอ่ะ
ก็บอกไม่เอา
ผู้ตัว
พูดเพอๆดิ
แม่ยาแม่
มันมา
อะไรมัดผมมันร้อน
อืมอีก
เป็นตัวที่เพิ่ง
แล้ว
นั่นเป็นการ
นั้นไม่ได้นั้นไม่ให้
มาแข่งกัน
แอบออกไปพบปะแบบลับ
เอายัง
หมดแล้ว
เอาเริ่มใหม่ เอายัง ใครชนะ
มา มา
วัน
แม่มาตรงนี้สิ
two three เริ่ม
ดึงแต่ได้ดึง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 ดึ ดึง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 
ดึงดึงดึง วัน
เชื่อพาราสีเต็มด้วยปัญหา
โอ้ โหแม่จะชนะแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
เย้
อ้า
ข้าวหัวหมดแต่ดูคนอื่นเนี่ยไม่เสร็จสักทีหรอก
แพ้หอมแพ้สุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันถูกจับได้ขณะทำผิด
เอา
แหละเหม็น
เออ
ราชินี
เออ
รู้เฉยให้ได้จ้ะเริ่มไหม
ตัวที่เหลือสูงมาได้
มันนั่นนะข้าวหอมมีแต่เพว่ะข้าวหอม
ข้าวหอมบ๊ายบายปิดคลิปก่อน
บายบาย
ไม่อะไรนะ ฝากกด
ตัวเมียที่พยายามผสมพันธุ์เป็นภัยต่อสถานะ
ไลค์กด subscribe ด้วยนะคะพูดสิ
กดไลค์กดแชร์นะคะ
ของมัน
อู้
บายบาย
ไม่มีครั้งที่
พูดดีๆดี
เบามาก
บอกใครได้
เอาโอ้ยคือสิบเป็นยูทูบเบอร์ของเขาบ่ได้หรอกนะ
ทีนี้
อ่ะพูดสิกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ
ก็
กดไลค์กดแชร์นะคะ
โอ้ ปิดคลิปแล้ว
บายบาย